ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม มื้อนี้นะครับท่านผู้ชม ช่องมาวิน Channel พร้อมด้วยหนุ่มอามคนเดิม พ่อทองแลคนเดิมนะครับ ก็ได้เดินทางมาที่บ้านน้ำอ้อม มาบ้านอาจารย์เลียนนะครับ แล้วก็มีเขียดน้อยมานำนะครับท่านผู้ชม บ่าวเขียดก็มาเนาะ มื้อนี้นะครับท่านผู้ชม สิพาท่านผู้ชมนะครับ มาตามต่อนะครับ เบิ่งเลขคำนวณนำอาจารย์เลียน เพราะว่างวดที่แล้วนะครับท่านผู้ชม เลขอาจารย์เลียนนะครับ เลขคำนวณสูตรปลาตะเพียนเพิ่นเข้าสามโตนะครับ เข้าสามโต เป็นเลขที่เข้าเป็น 872 นะครับท่านผู้ชม 872 เดี๋ยวงวดนี้นะครับ สิพาท่านผู้ชมมาตามต่อนะครับ พ่อทองแลเพิ่นกำลังนะครับ กำลังนั่งเบิ่งเลขคำนวณของอาจารย์เลียนอยู่เตียงนะครับ นะครับท่านผู้ชม มื้อนี้ผมนะครับ ไมค์ผมมันมีปัญหานะครับ บ่ดัง ผมเลยได้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พ่อทองแลกับอาจารย์เลียนนะครับ ไมค์ผมมีปัญหานะครับ ผมเลยได้มาอัดเสียงอยู่เฮียนเนาะครับ ไมค์บ่ดังครับ ก็ต้องกราบขออภัย FC หลายๆ ท่านด้วยนะครับ แต่ว่าเลขก็ยังคงให้เบิ่งให้เห็นอยู่นะครับ เพราะว่าเลขอาจารย์เลียนนี่ ผมก็ยังเก็บภาพได้มาไว้ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง ตอนนี้นะครับ พ่อทองแล พ่อทองแลเพิ่นก็คุยนะครับ กับอาจารย์เลียน ซึ่งอาจารย์เลียนนี่ก็เป็นพี่ชายเพิ่นนะครับ เป็นพี่ชายคิงๆนะครับ คลานตามก้นกันออกมาเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ นี่คือเลขอาจารย์เลียน เดี๋ยวสิได้พาท่านผู้ชมนะครับ เข้าไปเบิ่งนำอาจารย์เลียนนำ หรือพ่อลุงเลียนอยู่ในบ้าน เบิ่งดีๆ เบิ่งชัดๆนะครับ ว่าโตใดเพิ่นมั่นใจ โตใดควรสิตามนะครับ นะครับท่านผู้ชม ก็นี่พ่อทองแล มื้อนี้นะครับ เพิ่นมาเพิ่นก็ได้คุยโน่นนี่นั่นกับพี่ชายเพิ่น เพราะว่าพ่อลุงเลียนเพิ่นก็มาได้มีครอบครัวอยู่ทางบ้านน้ำอ้อมพี้นะครับท่านผู้ชม ก็มีครอบครัวอยู่พี้ เพิ่นก็คำนวณเลขแม่นนะครับ เลขของเพิ่นนี่เข้าแทบสิทุกงวดก็ว่าได้นะครับ ตามที่พ่อทองแลกับหนุ่มอาร์มเพิ่นมาถ่ายทำอยู่เรื่อยๆนะครับ เพราะว่านี่ก็เป็นครั้งที่สองนะครับ ที่ผมได้มาถ่ายทำนำพ่อลุงเลียน เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมเข้าไปเบิ่งเลขอยู่ในบ้านนำกันนะครับ ครับ นี่ก็เข้ามาในบ้านนะครับ อาจารย์เลียนแล้วนะครับ รูปภาพที่เห็นนี่คือ อันนี้คือรูปภรรยาของพ่อลุงป้อม ซึ่งพ่อลุงป้อมนี่ก็เป็นพ่อของพ่อทองแล เป็นพ่อของอาจารย์เลียนนะครับ อันนี้คือแม่ป้าศรีนะครับ แม่ป้าศรี เพราะว่าทั้งสองท่านนี่ก็เป็นสามีภรรยากันนะครับ ซึ่งเป็นแม่ป้าพ่อลุงของผมเองนะครับ นี่คือพ่อลุงป้อมนะครับ เพิ่นก็ได้เสียชีวิตทั้งคู่แล้วนะครับ เพิ่นก็เสียชีวิตหลายปีแล้วนะครับ ผู้แม่ป้านั้นเสียชีวิตก่อน พ่อลุงนี่ก็จั่งตามหลังนะครับ นี่แหละครับ พ่อลุงป้อมที่ผมไปขอโชคลาภอยู่นำเพิ่นอยู่ต้นมะกำตาแดง ที่เพิ่นให้ผมนะครับ ให้เลขเข้าทุกงวด ผมขอมาเจ็ดงวดนะครับ เข้าทุกงวดเลยนะครับท่านผู้ชม ล่าสุดนะครับ เพิ่นก็ให้นะครับ 782 เข้าเต็มๆเลยนะครับท่านผู้ชม อยู่ต้นมะกำตาแดง นี่แหละครับ คือพ่อลุงป้อมผมนะครับ ซึ่งเป็นพี่ชายของพ่อผมครับ ก็นะครับ เป็นพ่อลุงที่ผมนับถือมากๆเลยนะครับท่านผู้ชม ทุกวันนี้ผมก็ยังใส่บาตร ก็ยังเอ่ยถึงเพิ่นอยู่เนาะ ใส่บาตร นี่นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งนะครับ เบิ่งเลขคำนวณอาจารย์เลียน ตอนนี้พ่อทองแลเพิ่นก็กำลังส่องนะครับ กำลังเบิ่ง กำลังถ่ายทำอยู่นะครับท่านผู้ชม ก็ต้องกราบขออภัยนะครับ เพราะว่าไมค์ผมมันขัดข้อง ไมค์บ่มีเสียง ผมก็เลยต้องได้มาเว้านี่ครับ ต้องมาอัดเสียงใหม่อยู่ห้องนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้พ่อลุงเรียนก็ครับ ผมก็สวัสดีพ่อลุง ก็คุยกับพ่อลุงเรื่องที่ไปที่มาเรื่องเลข ว่าเพิ่นไปฝึกวิทยายุทธมา 3 เดือนนี่มั่นใจส่ำใดงวดนี้ เพิ่นก็ว่าเพิ่นมั่นใจนะครับท่านผู้ชม มั่นใจมากๆ เลยงวดนี้ งวดบ่หั้นก็ยังเข้าสามโตเลยนะครับ งวดนี้เพิ่นก็มั่นใจคือเก่านะครับ มั่นใจเต็ม 100% เลย มั่นใจเต็ม 100% เดี๋ยวนะครับ ผมก็สิส่องเบิ่ง นี่ครับ ส่องเบิ่งเลขให้ท่านผู้ชมเบิ่ง นี่ครับ ท่านผู้ชมก็สามารถแคปนะครับ แคปหน้าจอได้นะครับ แคปไว้เบิ่งนะครับ เราสิได้เบิ่งชัดๆ นะครับ นะครับ ท่านผู้ชมก็สามารถแคปหน้าจอไว้เบิ่งได้นะครับท่านผู้ชม ผมขึ้นตัวเลขนะครับ ก็ขึ้นตัวเลขเพื่อให้ท่านได้เบิ่งชัดเจนกว่าเก่านะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ที่เพิ่นวงเล็บไว้นะครับ เพิ่นก็มั่นใจตรงนั้นนะครับท่านผู้ชม เพิ่นมั่นใจ ก็ลองเบิ่งนะครับ ว่าไปตรงกับเลขท่านผู้ชมตัวใดแน่บ่ ว่าไปตรงใจ ตรงกับเจ้าของมักบ่นะครับ ถ้าชอบตัวไหนมักตัวไหนก็นะครับ จัดเลยนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าอาจารย์เลื่อนเพิ่นก็มั่นใจนะครับ มั่นใจเต็ม 100% นะครับ นะครับ สุดท้ายคลิปนี้นะครับ สุดท้ายคลิปนี้ก็สิได้กราบลาพ่อลุงเรียนไปแล้วนะครับ นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามนะครับ ให้กับช่องมาวิน Channel ป้าต๋อยคนมีเซนส์ แล้วก็ทีมงานด้วยนะครับ หนุ่มอาร์มคนเดิม พ่อทองแหลกคนเดิม อำพล Channel ป้าทิพย์ Channel แล้วก็บ่าวศักดิ์นะครับ บ่าวศักดิ์คาโกโรดนะครับ ครับ สำหรับสุดท้ายคลิปนี้ก็กราบลาพ่อลุงเรียนไปเลยนะครับ ก็สิได้เดินทางกลับ สำหรับมาเที่ยวนี้ก็ถือว่าพ่อลุงลาวมั่นใจ มั่นใจคักแฮงกว่างวดบ่หั้นเนาะครับ กว่างวดที่แล้วนะครับ ก็คันเพิ่นมั่นใจเฮาก็นะครับ ก็คงก็ฟังไว้เบิ่งว่าเป็นตาคือบ่นะครับ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าของบ่มีฮากเนาะครับเนาะ มันก็สามารถไปได้ทุกทิศทุกทางครับ ก็สุดท้ายจริงๆ แล้วนะครับท่านผู้ชม ก็ ก็จะได้กราบลาท่านผู้ชม ขอให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคดีปังๆ ร่ำรวยกันสุผู้สุคนเด้อครับ สุดท้ายคลิปก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ